ระบุไปเลย
เอ
ผู้จัดการหมอลำขวัญใจเพชรโพนทองเลย
<laughs>
ระบุไปเลย กำลังจะเริ่ม นี่แล้ว
โอ้
จะเริ่มทำเป็นเพจของตัวเองแล้วเดี๋ยวนี้
เพจอ้อยนะเพจอะไรเพจสวนอ้อยเป็นสวนผสมนะครับ
เพ จหมอลำนั่นแหละแต่จะเอาอ้อยเข้าไอ้นี่ด้วย
ไอ
โฆษณาหมอลำด้วยโฆษณาอ้อยด้วยนะ
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้ ผมน่ะ
ครับ
ไม่ได้ไปนั่งคั้นขายตอนกลางวันตลาดนั้นไม่ไปนะ
ครับอืมอืม
ผมจะพี่สาวขายของตลาดเช้าตื่นตีหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมก็คั้นตอนหัวค่ำผมก็ไปส่งเลย
อืม
เอาขวด ไปส่งขวดละ8 บาท ให้แม่ค้า
ไอ้ขวดละ10 บาทอะเหรอ
ใช่เขาก็ไปขาย10
สองร้อย
บาท
200 ซีซี
ใช่
โอ้
250นะ
210โอ้
250
ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ 210
ได้ ก็ขายดีอยู่นะผมคั้นไปนี่
อืม
วันหนึ่งอย่างต่ำก็60 70
เหรอ
หมด
คันไปส่งให้พ่อค้าแม่ค้านี่แหละ
ใช่
ดีพอดีอยู่
ตอนกลางวันไม่ได้ไปนั่ง
ครับ
มันไปนั่งก็มันก็มีคนไปนั่งอยู่นะ
ใช้เวลานะ
บางครั้งก็ ขายไม่ถึง50
<laughs> ครับ
ขวด40 ขวดก็มี
เป็นตลาดเลยนะวะ
ใช่ตลาดเช้าเลย
อ๋อ อ๋อเป็นตลาดเช้า
ตลาดเช้าเลยตลาด
มีทุกวัน
มีทุกวันตลาดอำเภอ
ตลาดอำเภอเลยนะ
ใช่
อำเภอไอ้
อำเภอขะม่วงเลย
คำม่วง
ครับอำเภอขะม่วง
เฮ้ยหรือว่าผมเคยผมผ่านตรงนั้นเปล่า มันเป็นเมืองอะเนาะ
นี่ถ้า มันเป็นอำเภอปิดนะอำเภอขะม่วงต่อจากอำเภอขะม่วงก็จะเป็นสามชัยแล้วก็วังสามหมอ
เหรอ อืมวังสามหมอ
ไปถึงขะม่วงนี่มันจะ ขึ้นเขาไปเลยขึ้นเขา
อ่าครับ
มันจะมีเส้นทางลัดขึ้นไอ้ภูพานราชนิเวศขึ้นไอ้กุดบากเข้าสกลเลย
อ่าแถบนั้นเป็นเขา
ก็ได้ ใช่ใช่เป็นเขา
ซะเยอะนะฮะอืมอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์
ครับอำเภอขะม่วงมีโอกาสผ่านไปใกล้ๆก็
เงียบ
โทรหาเลย
อ่า
แวะไปเที่ยวบ้านไปกินข้าวไป
ครับ ได้ครับ
กินน้ำ
นี่ครับน้ามาจากคำม่วงนะครับ
อำเภอขะม่วง
มา แบ่งพันธุ์อ้อยนะครับมีหลากหลายพันธุ์นะก็มี หยวนเจียงนะครับอ้อยควันแล้วก็มีเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ ก็มีเหลืองไต้หวันนี่ลำเหลืองๆก็อ้อยเวียดนามนะครับแกเอาไปสี่ลำเลยของแพง <laughs> แต่เหลืองไต้หวันนะ
<laughs>
เอาไปสี่ลำแล้วก็นี้เป็นสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับก็เอาแถมตะไคร้หอมไปด้วย
ระบุ ระบุไปเลย ผู้จัดการหมอลำ
ครับ เป็นไงงะ
ขวัญใจเพชรพลทอง
ขวัญ คณะหมอลำขวัญใจเพชรพลทอง ไอ้กำหนดการหมอลำช่วงนี้มีล่วงหน้าไปยังนะ
ยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มีเลย
<laughs> เอาแล้วลูกน้องทำอะไรทีนี้
ลูกน้องก็อยู่บ้านใครบ้านมันก่อน ถ้าเวลามีงานก็โทรเรียกมาก็ไป
ทำสวนทำไรไปก่อนนะ
มันก็ไปงานเล็กๆอ่ะ
ครับ
งาน20,000 30,000 40,000เดี๋ยวนี้
ไปหลายคนก็หารเยอะอีกเนาะต้องไปน้อย
ก็เจ้าภาพเขาก็ระบุเอาแต่ถ้าไปใหญ่มันก็แสนกว่า
ๆว่าเอา อืม
มันตั้งแต่โควิดเข้ามาก็แสนกว่านี่ไม่ได้ไปเลยไปแต่40,000
ครับ
50,000 30,000 20,000
<laughs> งานใหญ่ไม่ได้จัดใหญ่ไม่ได้คนรวมกันหลาย
ครับ มันเอาเชื้อโรคไปแบ่งกันเนาะ ไม่
ขวัญคณะหมอลำขวัญใจเพชรพลทองเหรอฮะ
ครับ
มีเพจ Facebook อยู่เนาะ
มี
พิมพ์คำนี้เลยเจอเลย
พิมพ์คำว่า ไอ หมอลำคณะขวัญใจเพชรพลทองมันจะขึ้นมาเลย
แถวนี้เคยมาเล่นไหม
แถวคำพระองค์นี่มาเคย
<laughs> เคยมาอยู่ใช่ไหม
มาแถวโพชัยนี่มาเยอะมาบ่อย
อ๋อ
แถวนี้มา
ขวัญใจเพชรพลทองนะครับ น้าเป็นผู้จัดการ
ใช่
คณะเลยไหม
ใช่จัดการคณะเลย
แล้วก็หาพระองค์พระเอกยังไงทีนี้
ลูกชาย
เอาลูกชายเป็นพระเอก
ที่เจ้าของรถคันนี้แหละ
อ๋อ
เอามาเปลี่ยน
อ๋อ
ให้เอารถคันนั้นไปขึ้นไอ้กากที่เขาทำเห็ดฟางน่ะ
อืม ครับ
กากเขาทำเห็ดฟางแล้วก็มันหมดเห็ดแล้วก็เขาจะ มันจะ
ช่วงนี้ก็ทำมาหากินอย่างอื่นด้วยก่อนนะเนาะ
ขายของช่วยพี่สาว
ขายของ
เขาก็ให้ ก็นี้แหละคั้นอ้อยไปขายด้วย
ครับ
รายได้พิเศษเขาก็ให้วันละ300-400แล้วแต่
มีเยอะไหมอ้อยตอนนี้อ้อยคั้นน้ำมีเหลือเยอะไหม
เหลือประมาณสัก30 กอ
30 กอปลูกไว้ทั้งหมดเท่าไหร่
ปลูกไว้112 กอ
โอ้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะคั้นขายหน้าเลี้ยง
คั้นโอ้แต่ก่อน เริ่มคั้นน่ะมันขายดีมากๆเลยนะ
ครับ
คั้นออกไปวันละ70 80 110 120 ขวดหมด
อืม
แล้วทีนี้มันมาฝนตก
ครับ
มันหนาว
อืม
ก็เลยไม่คั้นว่าจะเริ่มอีกตอนเย็นนี่แหละ
ครับ ครับ
ว่าจะเริ่มคั้นตอนเย็นนี่ มันเพิ่งมีแค่2-3 สายพันธุ์เองอยู่นั่นน่ะ
อืม
ก็อยากได้ หลายๆน่ะ อันที่คั้นน้ำน่ะ
มีไว้ เป็นตัวเลือก
ครับอยากได้คั้นน้ำนั่นแหละ
เป็นรสชาติอันนี้ก็คั้นน้ำนี่อ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้นี่ก็คั้นน้ำของนิยมทางภาคใต้ อันนี้ก็ ของเวียดนาม
ครับ
จริงๆมันจะมีอยู่พันอีกพันหนึ่งของเวียดนาม
ชื่ออะไร
อันนี้ผมยังไม่รู้จักชื่อเลยแต่ว่าพี่คนที่ให้พันธุ์นี้ผมมาเขาปลูกอยู่
เออ โอ้
ให้เขาเปิดตัวก่อน <laughs> อันนี้มันชื่อเมี้ยร้กเหม่ยเซ้าไงไอ้พันธุ์เนี่ย
ถ้าเปิดตัวอย่าลืมนะอย่าลืมบอก เนี่ยโลกไม่เศร้า
อ่า ลำมันจะคล้ายไอ้อ้อย RK แต่ว่ามันจะไม่แข็งไอ้ RK มันจะแข็งปึ๊กเลย
ครับ
มันจะคล้ายอ้อย RK ของไทย
ครับ
สีรสชาติน้ำก็คล้ายๆน้ำมะพร้าวเหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้มันจะนุ่มกว่าไอ้เมี้ยร้กเหม่ยเซ้าเนี่ย อ้อยของเวียดนามอันนั้นเป็นเหลืองไต้หวันอ้อยคั้นน้ำไต้หวันเคี้ยวได้ควันได้ เหลืองเกษตรนี่ก็ผ่านการรับรองแล้วนี่ลำ
ตัวนั้นเหลืองเกษตร
ใช่เหลืองเกษตรเนี่ยผ่านไม่ใช่ผ่านการรับรองก็
ครับ
มันถูกวิจัยมามันโอเคแหละเป็นอ้อยที่โอเคเลยเป็นอ้อยคั้นน้ำ
อันนี้เหลืองไต้หวัน
ตัวนี้อันนี้เหลืองไต้หวันนี่ลำเหลืองสองลำเนี่ย
เหลืองไต้หวัน อันนี้เหลืองเกษตร
อันนั้นเหลืองเกษตร
ครับ
อันนั้นหยวนเจียงอ้อยเขียวอ้อยควัน
เหลืองเชียง
เดินทางปลอดภัยครับนะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้า <laughs> มาจากคำม่วงครับผม
เจอกันแน่นอน
มาจากคำม่วงนะครับแก ทำธุระได้แล้วก็แวะมา ขอแบ่งปันพันอ้อย ครับ เดี๋ยวผมอันนี้ผมตัดอันนี้ผมกลับมาเอาอ้อยนะฮะกลับมาเอาอ้อยไปคั้นนะต่อจากคลิปที่แล้วนี่แหละนะเดี๋ยว เอาอ้อยไปลงที่บ้านแล้วก็ปัดกวาดหลังกระบะนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปส่งเครื่องคั้นอำเภอสหัสขันธ์อีกนะวันนี้น่าจะ กลับถึงบ้านน่าจะค่ำๆนะฮะ ไปชมบรรยากาศสะพานเทพสุดาซะหน่อย ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะตอนตะวันตกดินนะครับ นี่ครับ เอาละ ทำมาหาอาชีพกันไปฮะแกเป็นผู้จัดการคณะหมอลำนะครับ ก็ ราคาถ้าเต็มวงก็หลักแสนกว่าบาทนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็งานไม่มี งานก็ยากหน่อยครับมันเรื่องของโรคภัยอะไรต่างๆมันก็อย่างนี้แหละฮะทุกๆอาชีพมีปัญหาหมดนะครับมัน จะไปหวังรวยจะไปหวัง อะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วมันก็ยากนะครับมันก็ยากด้วยสภาพเศรษฐกิจก็ดีเอ้ย ด้วยสภาพเศรษฐกิจมันก็ ไม่ใช่ หมายถึงว่าเศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้วไม่ใช่ดี <laughs> มันก็แย่อยู่แล้วแล้วเจอปัญหาโรคภัยอีกโรคโควิดอีกมันก็จะลำบาก ไปใหญ่ใช่ไหมฮะคนที่จะมารวมกันมันก็ยากนะการจัดงานอะไรต่างมันก็ยากเอาแค่ว่างานแต่งขึ้นบ้านใหม่อะไรในหมู่บ้านยังต้องขออนุญาต แล้วก็มีมาตรการอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ แกก็ นี่แหละแกก็จะไปสร้างเป็น แกก็จะเน้นลงไปถึงนู้นละพูด เน้นไอ้เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับที่ ไร่นะที่ไร่ที่สวนของแกนะครับ นะสวนผมก็ เดี๋ยวอีกสักประมาณ 3-4 เดือนก็น่าจะมีของเต็มสวนฮะมันจะเห็นเป็น จะเห็นอะไรชัดกว่านี้อีกนะครับ พืชผักพริกเพิกอะไรผมก็จะมีมะละกอ นี่อ้อย สุพรรณศูนย์แปลงแรก ตอนนี้ผมตัดแปลง2คันอยู่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำธุระอย่างอื่นต่อนะครับ โอเคครับ คนเราวันหนึ่งต้อง ทำหลายๆอย่างครับวันหนึ่งคนเรามี24ชั่วโมงเท่ากันนะครับก็ สร้างโอกาสให้ตัวเองนะถ้าโอกาสไม่หาเราก็เดินไปหาโอกาส นะครับผมต้อง มันไม่มีแบบผูกเปนอนอยู่ใต้ร่ม ต้นยางพาราแล้วโอกาสมันจะ หล่นมาใส่เปมันไม่มีหรอกครับต้องออกไปหาโอกาสครับต้องไปออกไปหา โอเคนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขายน้ำอ้อยวันนี้น่าจะขายดีนะอากาศร้อนอยู่นะครับ